สำหรับน้ำยาทำความสะอาดแผงวงจรตัวนี้หลายคนที่สั่งไปแล้ว แล้วก็บอกว่ามันน้ำยาแรงเกินไปนะครับ ในคลิปนี้ผมแนะนำกันแบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นกล่องพวกนี้ครับที่เขาสกรีนมาแบบนี้เราฉีดไม่ได้นะครับถ้าเราฉีดแล้วก็จะมีการละลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ดูที่ตัว volume นะครับก็จะมีช่องอยู่นะครับ หรือว่าถ้าอยู่ในแผงวงจรแบบนี้นะครับเขาก็จะมีช่องให้เราเห็นสักช่องนะครับ แล้วก็เราฉีดใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปนะครับฉีดเข้าไปแล้วก็บิดบิดบิดแบบนั้นได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สกรีนมาบนแผง PCB แบบนี้นะครับ ไม่มีละลายนะครับ ผมย้ำเลยว่าไม่มีละลายแน่นอน นี่ครับเดี๋ยวผมจะฉีดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับสะอาดแวววับเลยการันตีเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะถูจะยังไงก็ไม่ละลาย ถ้าเป็นที่เป็น PCB นะครับ แต่ว่าถ้าตัวที่เป็นกล่องแบบนี้ ละลายนะครับ หรือว่าจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกที่ตามแจ็คแบบนี้เราฉีดเข้าไปนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับฉีด แบบนี้ฉีดเข้าไปนิดเดียวไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าโดนพลาสติกเยอะๆแล้วก็เราเสียบแจ็คไว้ด้วยนะครับ อาจจะละลายติดกันได้นะครับพลาสติกบางตัวที่เป็นพลาสติก ABS ก็อาจจะละลายได้นะครับ แต่เพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นแผง PCB แบบนี้ไม่ละลายนะครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นตัวที่สกรีนที่กล่องนะครับ หรือว่าสีเนี่ยมีละลายแน่ครับ ตัวนี้เอาไปใช้กันให้ถูกวิธีนะครับมองหาอยู่นะครับ พิกัดด้านล่างเหมือนเดิมครับ